กำไรมันได้ลายแล้ว
นี่ก็คนจีนนะครับ มาสักยันต์นะครับเพื่อมันไวจังเว้ย นะ อันนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่จีนนะนี่คนไทยหน้าแม่งคล้ายๆ นะอันนี้จันทิวนะครับ อันนี้คนจีนนะคนจีนนะมาจากประเทศจีนเนาะไชน่า
ใช่ค่ะ
อยู่อำเภออะไร
อ่ะ
เขาเรียกอำเภอเรียกอะไรเมือง
เมืองเหรอ
อะไร
ไหน
อยู่หนาน
ใช่
หุยหนาน
กาบูอะไรใกล้ๆเสียงสวนบานาค่ะ
ออกใกล้ๆ12 ปันนา
ใช่
12 ปันนานี่มันก็คือฝั่งไหนฝั่งลาวเหรอเหนือ
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเมืองไทยอ่ะ
เมืองไทย12 ปันนาฝั่งเหนือ เมืองไทยใกล้ไทย
อ่า
นี่ครับนี่ก็จีนครับจีนนะ อันนี้ไม่ใช่จีนนะครับอันนี้ก็ลูกศิษย์โดนตีไปครับนะตัดเรามาสักนะแหมเฮียไว้สวยนะมาสัก อันนี้ไอ้เฮียทิวครับ นะเอาอาจารย์ นะครับ ใครจะมาได้นะครับวันนี้นะครับก็สักยันต์เช่นเคยครับศุกร์และเสาร์ นะ <coughs> ศุกร์กับเสาร์วันนี้มีเสริมดวงให้หมาด้วยนะไอ้เฮียคนจีนส่งมาครับเอากลัวหมาตายเอามาให้เสริมให้ รูป นะ อันนี้ก็มาสักกำไลนะครับกำไลข้อมือแล้วก็สักคาถาวุธจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับคาถาวุธตรงนี้คาถาวุธตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นกำไลนะกำลังลอกลายคาถาวุธให้นะครับ นะ ไหนนะ
อันนี้ยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
แต่แล้ว
เขาสักยักษ์ไปแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดเขาสักยักษ์ไปแล้ว
พี่โบที่ฝากซื้อเมื่อวานอยู่ไหน
มาได้มากันได้นะครับมาไหว้กันได้นะครับลูกศิษย์ลูกหาก็นะครับมาครับนะอันนี้เอาอันนี้คือลายนะครับนะไอ้หนูลายไหน
วันนี้อะไร
โอเคลายคุดนะครับไอ้หนูนะ ลายพญาครุฑเล่นของนะครับตอนนี้นะโดนผีไปแล้วนะครับเล่นของแล้ว นะ นักข่าว
ออกแล้ว
เมื่อทำอะไรตอนนี้
เรียน
ออกไปเรียนนะครับตอนนี้เรียนแล้วตอนแรกเป็นนักข่าวอยู่นี่เรียนแล้ว นี่ชาวจีน นี่มาบูชาวัตถุมงคลไปนะครับวันนี้นะ เจ๊วันเขาก็นะครับวันรอยเตอร์นะครับรู้ทุกเรื่องรู้เป็นเรื่องจริงนะครับ นะ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะครับใส่แล้วนะ
หนูถ่ายไว้ก่อนได้ไหมหนูกลัวลืม
ถ่ายได้เลย มาสักกันได้นะครับมาสักกันได้นะครับที่สำนักนี้นะ กำลังนี่
ตอนนี้ของแล้ว
ในกระเป๋านี่เลยนะ
ฮะ
ตอนนี้ของแล้วไม่ว่า
อ๋อโอ้ดีคุณดีคุณดี handsome handsome คุณพูดไทยได้ครับคนจีนพูดไทยได้นะครับพร้อมแล้ว <laughs> นะอันนี้
เอาซังก็ฮัสซัม
อ๋อน่าครับผมนะมา แต่ต่างชาติครับต่างชาติตอนนี้ต่างชาติก็เริ่มเข้ามาครับนี่อะไรวะ
กระเป๋าเฮง
โอ้กระเป๋าครับกระเป๋าใครวะเนี่ย
ใครนะ
อ๋ออันนี้กระเป๋าเฮงนะครับ
ของอาจารย์
ของเขานะเออเอา
ของเราแหละ
นะของเขาของเราเหรอ
ถ้าไม่รู้ใครวางไว้ก็รู้ว่า
ให้เขาเถอะใส่ของไป อันนี้ก็ อันนี้ใบอะไรพลูหรือใบกระท่อมวะเนี่ย
มีถุงแดงออก
อ๋อไอ้เหี้ยหมากพลูกูมองนึกว่าใบกระท่อมนะครับ โอ้ไอสัตว์เอาใบกระท่อมมาขึ้นพานครูแล้ว ถ้าเอากัญชานะไม่ต้องเอากระท่อมนี่ฮะ พี่เปียตอนนี้ in love ครับ in love มากเลยครับ นะ หลบเลยครับไอ้เหี้ยเวลาแซวปั๊บหลบทันทีครับ เปีย in love นี่ก็12 ปันนาโอเคแถว12 ปันนานะครับจีนใกล้ๆไทยแล้วนะครับเมืองไทย นี่ก็มาสักเรามาดูดีกว่านะครับนะว่าจะสักลายไหนครับนี่กำลังเริ่มอยู่นะครับผมโอเค